สวัสดีค่ะ สวัสดี เอฟ ซี มนิสา แก้วดีจ้ะพี่น้องจ้า เจอกันอยู่สวนคือเก่าพี่น้องจ้า เจอกันอยู่สวนมนิสาเหมือนเดิมเด้อพี่น้องจ้า สิพาไปเบิ่งมะเผ็ด จะพาไปส้มมะเผ็ดนะวันนี้ ไปเบิ่งมะเผ็ดมะเผ็ดคุณยายดกดกพี่น้องจ้า สิพายางไปเบิ่งมะเผ็ดนะคะ มะเผ็ดปลูกหลายอยู่มายังบ่อันมันยังบ่เป็นมากนะ พริกปลูกทั่วสวนพี่น้องจ๋าบ่เป็นสัดเป็นส่วนดอก ปลูกไปสมะเละเปะปะ สมกับอัน สมกับพืชผสมผสานอยู่ดอกพี่น้องจ๋า เศรษฐกิจพอเพียงพืชผสมผสาน สิมาอ้างพริกได้มื้อนี้พี่น้องจ๋า จะมาให้ดูพริกนะคะ เบิ่งโลดพี่น้องจ๋า คุณยายฮ้องพริกพวงเนาะอันนี้ พริกพวงเก็บเธอหนึ่งกับพี่น้องจ๋าหูดเอาเลยนี่ พริกพวง มันสิอยู่จุ่มละสี่หน่วยห้าหน่วยสามหน่วย แล้วแต่มันอันดกบ่ดกพี่น้องจ๋า ดูนะคะพริกพวง จุ่มเดียวนี่พี่น้องจ๋านี่ หนึ่งจุ่มถ้าห้าห้าวเด็ดออกนี่มันก็สิแตกใหม่ ถ้าห้าวเด็ดมากออกมันสิออกเป็นลุ้นเป็นลุ้นอยู่เนาะ แล้วสิพาเบิ่งพริกนะคะ เดินชมพริกเลยค่ะเบิ่งพี่น้องจ๋าตาสะอ่อนคักต้นใดต้นใดก็ได้ ต้นนี้ก็จุ่มนี้พี่น้องจ๋านี่ พวงหนึ่งอันนี้ก็พวงหนึ่งนี่ เป็นพวงพวงนะคะมันยังบ่ดกคักพี่น้องจ๋ามันยังบ่อัน มันยังบ่เห็นคักเนาะมันยังบ่เห็นคักมันกำลังเป็นดอก มันยังบ่เห็นคัก มันยังบ่ปานใดนี่ รุ่นแรกพี่น้องจ๋าพริกงามเขาฮ้องพริกงามหรือพริกรุ่นแรกเนาะ นี่ พริกพวงพริกพวงพี่น้องจ้าดกพริกคุณยายค่ะ ส่วนส่วนใหญ่แล้วส่วนมากแล้วอยู่ในสวนคุณยายสิมีแต่พริกชนิดนี่แหละพี่น้องจ้า มันสิมีแต่พริกพวงนี่แหละค่ะเบิ่งโห ต้นใดต้นใดกับพี่น้องจ้า ดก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  สะอ่อนถ้าเห็นกับตาแห่งสีสะอ่อนพี่น้องจ้านี่ เห็นบ่พุ่มนี่หั่นนะ เบิ่งโลดจุ่มนี่พี่น้อง สามหกเจ็ดแปดแปดหน่วยจุ่มนี่พี่น้องจ้า จุ่มนี้แปดหน่วยนะคะโอ้ยพี่น้องจ๋า ตาสะอ่อนต้นใดต้นใดก็ได้ <coughs> เบิ่งนี่แต่มันบ่บ่ใหญ่เนาะมันยังบ่ใหญ่เบิ่งโห เบิ่งโห โห ได้หลายโลอยู่ได้นี่ถ้าเก็บรอบแรกนี่เบิ่งโห พี่น้องจ้า ตาสะอ่อนสะอ่อนพริกยางไม่เห็นพริกหรอโอ้ยสะอ่อนพริกเด้พาพี่น้องมาเบิ่งพริกก่อนนะ พาพี่น้องมาเบิ่งพริกก่อนนะสะอ่อนหลายพี่น้องจ้า เบิ่งนี่ต้นใดที่ยังบ่เป็นมากก็เป็นดอกคักแท้ ดอกก็เป็นจุกเป็นพวงอยู่ ใหญ่อยู่เนาะต้นนี่ เดี๋ยวสิพาไปดูสิพาไปดู อยู่ในสวนนี่แหละพี่น้องจ้ามันน่ะนะเบิ่งหึ พริกต้นใดก็ได้โอ้ย คักเด้เบิ่งหึ สิพาเบิ่งพริกนี่แหละพี่น้องจ้า มันหัดผสมผสานกับอันอื่นมันก็แนมยากเนาะ มันก็มองยากบ้างนี่ พริกพี่น้องจ้า พริกปลอดสารได้พริกบ่ได้ใส่สารได้พริกใส่ขี้หมูขี้เป็ดขี้ไก่ ขี้งัวขี้ควายบ้างพอ ต้นใดต้นใดก็ได้พี่น้องจ๋าสังเกตดีๆโลด ทั้งดอกทั้งหมากผสมกันมุนอุ้ยปุ้ย อืมบรรยากาศพี่น้องจ้าบรรยากาศสองข้างทางนี่หันอ้อมสระนี่หัน พืชผักสวนครัวทั้งนั้นเลย สระโครงการคุณยายพี่น้องจ๋า เมื่อนักการซองอนามา สามมิติได้พี่น้องจ้าเมื่อนั้นมนิสามาตอนรับ ช่องสามมิติเข้ามาถ่ายทำสวนคุณยายมาติดตามอ่ะนะ มาติดตามมันโครงการสะสองพันห้าเนาะเขาห้องสะสองพันห้า เพราะว่าคุณยายเข้าโครงการเขาก็มาติดตามว่ามาถามว่าความคืบหน้าฮอดใสและมาเบิ่งความคืบหน้าว่าคุณยายปฏิบัติงาน จริงอยู่บ่หรือว่าแนวใดเนาะพี่น้องจ๋า อันทางงานทางโครงการเขาก็เลยมาติดตาม เบิ่งเขามาเบิ่งเขาสะออนนี่พี่น้องจ้าโอ้ยเนาะเขาว่าคุณยายบ่ได้ขาดเงินขาดคำ สู้มือเนาะ เอาของในอันสวนไปขายสู้มือบ่ได้ซื้อบ่ได้ลงทุน พอดีมาน้องชายก็ตกปลาพอดีพี่น้องจ้า น้องชายตกปลาได้เขาก็โอ้ยสะอ่อนบ่ได้ซื้ออย่างเนาะเขาว่าปลาก็อยู่นี่ผักก็อยู่นี่ เขาก็ถ่ายพี่น้องจ้าสองสามมิติเขาก็ถ่ายถ่ายทำเนาะ ว่าฮอดนี้เป็นโอ้แบบ เกินเกินเกินความจริงที่เขาคิดไว้อะไรประมาณนี้นะ เบิ่งผู้ ต้นน้อยๆนึงได้นี่พี่น้องจ้านี่ ต้นน้อยๆนึงนะคะเบิ่งเอาโลด จักดกบ่ดกพี่น้องจ้า ฮึ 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 ปัง จักสิว่าแนวใด ยางมาเห็นพริกแล้วโอ้พาพี่น้องเบิ่งพริกก่อนนะ พี่น้องจ้ามะเขือกระดกมะเขือยังบ่ให้เบิ่งดอกให้เบิ่งมะเผ็ด <laughs> มะเขือยังไม่ให้ดูให้ดูพริกก่อน เบิ่งพี่น้องจ้าดกพิลึกพิลือหรอว่าเบิ่งโพ โพ หูดเอาหูดเอาโอ้ยเบิ่งโพ อืมดกดกตาสะอ่อนพี่น้องจ้า โพงาใดงาใดก็ได้ พริกพวงพี่น้องจ้าพริกพวงเพราะว่าช่วงนี้คุณยายก็ยังบ่ได้เก็บไปขายเนาะเพราะว่าพริกสุกปั๊บนี่คุณยายสิเก็บเก็บเก็บแล้วก็ไปปั้น เก็บไปปั้นเอาไว้เอาพันมันพี่น้องจ้าแล้วก็ซีนถุงไว้เนาะ เพราะว่าคนอยากได้หลาย คนถามเขามาหลายเวลาคุณยายไปงานเวลาเขามาอบรมอยู่สวนเนี่ย พริกสิขายดีพี่น้องจ้าพริกจะขายดีมากเลยกับพวกผักสะแงะเมล็ดพันธุ์ผักเนี่ย ขายขายดีสู้อย่างพี่น้องจ้าเพราะว่าคุณยายทำเอาเองเนาะ คุณยายเฮ็ดเอาเองอยู่สวนคุณยายค่ะคุณยายไม่ได้ไปซื้อ ทุกเมล็ดพันธุ์ผักนี่เขาสิมาซื้อจากสวนคุณยายเลย เพราะว่าเขาไปซื้ออยู่ตลาดบางคนเขาก็ว่าเขาไปซื้ออันมันบ่หอมเนาะอย่างอย่างเช่นว่าผักไอ้ผักสะแงะ ผักสะแงะมันบ่หอมเขาว่าอยู่ตลาดมันมันจะกลายพันธุ์เนาะผักซุมื้อมันจะกลายพันธุ์พี่น้องจ๋า ผักซุมื้อมันจะกลายพันธุ์เขาต้องเอาเมล็ดพันธุ์เอง แบบผักอีตู้เขาก็แยกผักอีตู้ผักหอมป้อมแบบนี้เขาก็แยกเอา มันสิเป็นเมล็ดพันธุ์จากสวนคุณยายเลยคุณยายก็เลย ได้ขายพี่น้องจ๋า นี่อันพริกคือกันนี่ ถ้ามันแดงคุณยายบ่ได้เก็บไปขายนะคุณยายสิว่า แมลงแล้วลงมาหาเลาะเก็บพริกแดงไว้ให้คุณยายเนี่ยคุณยายสิปั้น คุณยายสิปั้นไว้เฮ็ดพันธุ์มัน เฮาก็หย่อนเอาบ่ได้หลายดอกพี่น้องจ๋านี่จักหน่อยก็ได้เก็บอีกแล้วนี่ ได้เก็บแล้วก็ไปปั้นไว้ให้คุณยายเนาะ ปั้นไว้ให้คุณยายแล้วก็ปั้นเอาเครื่องปั้น ปั้นแล้วก็เทตากตากแดดไว้พี่น้องจ๋า เทตากแดดไว้เอาเมล็ดพันธุ์มันเนาะ คุณยายเอาไว้ขายเพราะว่าคุณยายไปตลาดซุมื้ออ๋อหมากอันนี้บ่ได้เห็นมันได้นี่ พ่อเก็บล่ะ อ๋อพ่อเก็บแล้วมะเขือนี่ เก็บมะเขือเมื่อซุปบ่มื้ออื่นเช้ายังบ่มีกับข้าวให้คุณยายอยู่ได้นี่ โอ้ยเดี๋ยวสิมาหาเก็บมะเขือพี่น้องจ๋า เก็บมะเขือมาซุปอ๋อผม สิเก็บมะเขือมาให้คุณซุปให้คุณยายมื้ออื่นเช้ายังบ่มีกับข้าวเออแม่นแม่นแม่น เดี๋ยวพาพี่น้องเก็บบรรยากาศซะก่อนสิมาหาเก็บมะเขือ มาไว้ซุปมื้ออื่นเช้าเบิ่งพู ข้าวเหลืองต่อพี่น้องจ๋า อืม มันสุกนี่เม็ดงามันสุกแล้วเนาะอ๋อตาสะอ่อนพี่น้องจ๋า อยู่นำซุมื้อก็สะอ่อนซุมื้อพี่น้องจ๋า อย่าเพิ่งเบื่อเพิ่งหน่ายเด้อพี่น้องจ๋าเพราะว่ามนิสาเฮ็ดสวนมนิสาสิเฮ็ดเกี่ยวกับสวนเนาะ ถึงแม้ว่าอันเก่าอันเดิมก็อย่าเพิ่งเปิดเบื่อพี่น้องจ๋าก็สิ สิพยายาม <laughs> สิพยายามเปลี่ยนอันใหม่ให้เบิ่งเนาะ แต่เมื่อมนิสาเบิ่งซุมื้อมนิสาบ่เบื่อเลยพี่น้องจ๋ามีแต่สิอยากอ้างแบบว่าโอ้ยางมากอะ อยากจับโทรศัพท์นะนะอยากจับโทรศัพท์ถ่ายแล้วยางมากก็อยากจับโทรศัพท์ถ่ายขอบอยากให้เบิ่งพี่น้องจ๋าอยากให้เบิ่งความแบบว่าโอ้ยอยู่น้ำมันนี่พี่น้องจ๋า บ่มีว่าโอ้เปิดเบื่อเปิดหน่ายบ่มีพี่น้องจ๋าเบิ่งพง มีแต่อยากอ้างทางนั้น อ้างเมื่อวานนี้มามื้อนี้ก็อยากอ้างอีกพี่น้องจ๋า แม่เบิ่งแหน่สิบ่อยากให้อ้างอย่างใดเบิ่งผู้ต้นใดต้นใดกับพี่น้องนี่สิแดงอีกละสิได้อันสิได้เล่มเก็บพี่น้องจ๋านี่จุ่มนี่เก็บได้หมดเลยนี่ จุ่มนี้เก็บหมดเลยห้าเม็ดนี่พี่น้องจ๋า เอาไว้ทำพันธุ์เนาะ ก็สิประมาณนี้ละพี่น้องจ๋ามื้อนี้เบิ่งเบิ่งพริกเบิ่งพริกมื้อนี้เบิ่งพริก สิให้เบิ่งเป็นอย่างๆไปพี่น้องจ๋าเบิ่งรวบเธอเดียวมันมันหลาย นี่เห็นไหมเมื่อเช้านี่ก็พาเบิ่งมักบวบพี่น้องจ๋าอยู่ในสวนนี่ล่ะบ่ได้ไปยืมบ่ได้ไปเอาของเพิ่นมาถ่ายดอกพี่น้องจ๋า เก็บบรรยากาศในสวนเจ้าของนี่ล่ะเนาะ เก็บบรรยากาศโอ้ยสิบ่ให้สะอ่อนได้แนวใดพี่น้องจ๋าเบิ่งโห เบิ่งดูหูเธอเดียวเลยแล้ว รูดทีเดียวเลยเสร็จพี่น้องจ้าเบ็ดเสร็จ เบ็ดเสร็จอยู่ในนี้เลย เก็บเธอเดียวมันง่ายแบบนี้ละพี่น้องจ๋าพริกพวงนี่ ถ้าสุกหมดเอาเลยบุบเลยทีเดียว <laughs> แล้วเรียบร้อย แล้วเรียบร้อยนะคะ เบิ่งผู้สิบ่ให้สะอ่อนแนวใดพี่น้องจ๋าบ่ได้มีแค่นี้ได้พี่น้องจ๋าให้เบิ่งแค่เป็นน้ำน้ำซื่อๆเนื้อเนื้อบ่ต้องเบิ่ง <laughs> โอ้ยว่าสิพ่อว่าสิเบิ่งผู้พี่น้องจ๋าผู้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 งามกระดองามกระดอโอ้ยเนาะผู้เห็นบ่ใบมันใบด่างพี่น้องจ๋าใบด่างเพราะว่าบ่ค่อยบ่ค่อยใส่สารบ่ค่อยซีดนั่นเนาะใบด่างแล้ว โอ้ยผู้อีกไปเต็กพี่น้องจ๋าเยอะแยะพริกทั้งนั้นเลยแต่เราบ่ได้ปลูกเป็นสวนพริกเนาะเราปลูกยายเราปลูกสลับกันไปหลายอย่าง มันก็เลยบ่เป็นสัดเป็นส่วนพี่น้องจ๋านะคะก็สิได้ขอเก็บบรรยากาศไว้เพียงแค่นี้พี่น้องจ้าพาส้มพริกสะอ่อนพริกหลายพี่น้องจ้าสะอ่อนพริกหลายบ่ต้องส้มไปหลายอย่างดอกส้มยะทีละอย่างเบิ่งฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งติ๊งๆด้วยนะคะ ฝากสองนำเนมเด้อพี่น้องจ๋าสองใหม่หัดทำยังบ่เก่งดอกพี่น้องจ๋าหัดไปมือมือไปเดี๋ยวก็เก่งเนาะพี่น้องจ๋าบ๊ายบาย สวัสดีค่ะ เจอกันคลิปหน้าพี่น้องจ๋ามีมีให้เบิ่งสุมือมีให้เบิ่งสุมือ